ไหนยิ้มหวานให้แม่หน่อยสิคะ ยิ้มหวานให้แม่หน่อยค่ะ ค่ะ ค่ะลูกไหนยิ้มหวานหวาน ยิ้มสวยๆให้แม่หน่อยค่ะเอนิดขา เอนิดขา ดูรองเท้า จ๋า ยิ้มหวานให้แม่หน่อยค่ะ ค่ะ จ๋า จ๋า จ๋าลูก นิดขา สนใจแม่หน่อยค่ะลูก ฮัลโหลไหน เอ บี ซี เอ บี ซี ร้องยังไงคะ ร้องให้แม่ฟังหน่อยสิคะ หืม